ผีแดงหลังพิงฝาต้องเปิดบ้านดาน่าอัดโคเปนเฮเกนถ้ายังหวังเข้ารอบ UCL ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้เวลาตี 2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนอาคันตุกะจากเดนมาร์กอย่างโคเปนเฮเกน อันดับในตารางกรุ๊ป A ล่าสุดนะฮะ เจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดนั้นอยู่อันดับ 4 อันดับบ๊วยแข่งไป 2 นัดยังไม่มีคะแนนครับ ส่วนโคเปนเฮเกนแข่งไป 2 นัดมี 1 คะแนน เรียกได้ว่าแมตช์นี้แย่งกันเป็นที่ 3 สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมฝั่งเจ้าบ้านจะไม่มีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บไล่ตั้งแต่ลีซันโดมาติเนส อารอนวานบิซาก้า ลุคชอ คอบบี้ ไมนู ไทเรลมาเลเซีย อามัดเยโล คาเซมิโลติดโทษใบแดง ส่วนจารอนซานโชนั้นไม่มีส่วนร่วมภายในทีม ส่วนฝั่งทีมเยือนจะไม่มี 3 ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนั่นก็คือเบอร์เกอร์เมลลิง นิโคลายโบเรเซน และก็วิลเลียมเครม 11 ผู้เล่นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เข้าประจำสนามจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูอังเดโอนาแบ็กซ้ายสเกโอเลการอน แบ็กขวาเดียโกดาโล ส่วนคู่เซนเตอร์ฮาจะเป็นลาเฟลวารานและแฮร์รี่แม็กไกวร์ กระเถิบมาที่ 2 กองกลางตัวรับและตัวเชื่อมเกมจะเป็นโซเฟียอาราบัตจับคู่กับคริสเตียนอิลิกเซน ด้าน 3 ตัวรุกจะประกอบไปด้วยบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นเพลย์เมเกอร์มาคาแรดฟอร์ดประจำการทางฝั่งซ้ายแอนโทนีดอสซานโตสประจำการทางฝั่งขวา และมีรามุสฮอยลุนยืนเป็นหน้าเป้า 11 ผู้เล่นของโคเปนเฮเกนที่เข้าจงสนามจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูคามิลกาบาล่า ส่วน 4 กองหลังจะประกอบไปด้วยเอเลียสเจเรส เดวิสวัฟโล เควินดิก และคริสเตียนโซเรนเซน มากันที่แดนกลางจะประกอบด้วยลูคัสเลลาเกอร์ ลามุสฟาร์กและวิกเตอร์คัสสัน ส่วน 3 ตัวรุกในแดนหน้าจะประกอบด้วยออเลียสอาชูลีจอร์แดนลาสัน โมฮัมเหม็ด เอลยูนูซี่ ต้องขออภัยถ้าไม่เป็นไปตามคาดการณ์ ส่วนฟุตบอลคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 3 คืนนี้เวลาตี 2 ผีแดงจะเฮหรือโคเปนเฮเกนจะปังก่อนตี 4 รู้กันครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า